วันนี้แกงขี้เหล็กกินกันครับเพื่อนๆ อันดับแรกก็ใส่เครื่องปรุงไปก่อนเลย พริกแห้ง แล้วก็มีตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ตำให้ละเอียดครับ ตำให้ละเอียดประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะแกงใส่กะทินะครับ ผมใส่กะทิเอาไปเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้กะทิกล่องครับ เอาพริกแกงลงไปผัดครับ แกงขี้เหล็กมีหลายสูตรนะครับเพื่อนๆ บางที่ก็ใส่กะทิ บางที่ก็ไม่ใส่กะทิ เครื่องเคียงนี่ใส่หนังใส่หมูใส่อะไรได้หมดแล้วแต่คนชอบครับ แกงไม่เหมือนกัน ไม่มีสูตรตายตัว แต่ของผมนี่ใส่กะทิบ้าง บางครั้งก็ไม่ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้า บางที่เขาก็ไม่ใส่ปลาร้า แต่ผมกินปลาร้าครับ กะทิแตกมันได้ที่แล้วนะ ผมก็จะใส่ใบขี้เหล็กลงไปผัดเลย เติมกะทิลงไปอีกนิดนึงก่อนนะครับเพื่อนๆ ได้ที่เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำใบยะนางลงไป บางคนเขาก็ไม่ใส่นะครับ น้ำใบยะนาง ดูดีๆนะ ถ้าใส่เยอะทีเดียวแล้วมันน้ำจะเยอะแล้วมันจะไม่อร่อย เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กนี้จะให้อร่อยต้องใส่ข่าอ่อนไปด้วย แล้วก็ใบมะกรูดจะได้หอมครับ วันนี้เราจะใส่แคบหมูนะครับเพื่อนๆ แคบหมูผมทำเองน่าทานไหมครับ วันนี้มาใส่แกงขี้เหล็กดู ปรุงเครื่องก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็นี่เลยนะครับ น้ำปลาร้าครับ ผงนัวครับ รสดีนิดหน่อยครับ น้ำปลาครับ ชิมรสดูครับ พอดีเลยเพื่อนๆ ขมๆนิดๆ แล้วก็ใส่แคบหมูลงไปเลย ปิดท้ายด้วยกะทิสดครับ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงขี้เหล็กวันนี้ อร่อย เยี่ยมครับ